เขียนภาพเก่าขึ้น
ครับ
ครับหลังจากที่เราได้ทำการซ่อม โดย สมัยนั้นผมจำไม่ผิดว่าอดีตอธิบดีกรมศิลปากรก็คือ ท่าน สุวิทย์รัศมิภูติ
โอ้
เป็นผู้
แสดงว่าคุณโยมได้สารต่องานมาตลอดต่อเนื่อง
ครับครับ และผู้ที่เป็นหัวหน้าอนุรักษ์ด้านนี้โดยเฉพาะก็คือนางวันนิพานะสงขลาเป็นหัวห้น้าชุด
โอ ครับในการบูรณะภาพจิตรกรรมฝาผนังทั้งหมดนี้
ครับ ครับครับ
ให้เสร็จสมบูรณ์สวยงาม
เราเขียนแบบสมบูรณ์แล้วก็ภาพลักษณะคล้ายๆพระที่นั่งศิวโมกในพระพิพิธภัณฑ์สถานของเรา
สถานแห่งชาติอ๋อ
ครับ อ่า
อ๋อสวยงามมาก
ครับ
แต่ถือว่าเป็นสิ่งที่ปรากฏ แก่ชน ชาววัดสังกัจจายและชาวบ้านใกล้เรือนเคียงหรือคนอื่นที่เข้ามาเยี่ยมมาชมโดยเฉพาะชาวต่างชาติ
ครับผมมีคนมาชมแยะครับผม
นะ มีคนมาเยี่ยมมาชมแล้วก็ถ่ายภาพไป
มีคนมาชมแยะ ครับ
เนี่ยส่วนทั้ง
ก็ผมจะไม่ผิดตอนที่กำลังซ่อมกำลังเขียนอะไรอยู่เนี่ย
ครับ
บรรดาเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานของกรมศิลปากรมาชมแยะตอนนั้นผมจำได้กำลังมีเทศมหาชาติพอดีแม้ทั้ง้อาจารย์จำนงทองประเสริฐก็มาอะไร
โอ โอ้ที่ตอนนี้มาก็เจอพอดี
มาเรา ครับ
<laughs> มาเยี่ยมมาชมในขณะที่
ครับครับครับ
กำลังซ่อมบูรณะ
ครับผม
แล้วมาภาพ ได้ยินคำกล่าวจาก คนเก่าๆที่ได้ท่านจากไปแล้ว เล่าให้ฟัง ว่า หลวงพ่ออริยศีลาจารย์วันบันิโตปลูกมะพร้าว แล้วก็หลวงพ่อ ราชศีลาจารย์ปลูกศาลาคุณโยมมีความคิดอย่างไร
ครับ
ก็คำเก่าๆที่คนเขาก็พูดไว้แสดงเขาก็ได้เห็น
อ๋อ ครับ
ครับ
ก็ในสมัยนั้นหลวงพ่อ ระยะถีอาจารย์วันเนี่ยจะชอบปลูกครับ
ครับ ครับผม
ชอบปลูกต้นหมากรากไม้ชอบอะไร
ครับผม
เช่นเดียวกับหลวงพ่อปัจจุบันของเรา
ครับเหมือนกับหลวงพ่อว่าพิสารพิพัฒนพิธานเจ้าวาดองค์ปัจจุบัน
ชอบต้นไม้เหมือนกัน ครับครับ
แต่งต้นไม้ปลูกต้นไม้
ครับแต่อย่างไรก็ตามหลวงพ่อพระราชศีลาจารย์หรือเกษมสมบูรณ์นี้ท่านก็ยัง
ครับผม ปลูกศาลาเป็นหลัก
ปลูกศาลาและสร้างเสนาสนะถาวรวัตถุที่ในวัดสังฆจายมาก
ครับผม
ผมจำไม่ผิดครับมีท่านผู้ใหญ่ในกระทรวงศึกษาธิการเคยมาถามกับผม
ว่า
ที่ว่าใครเป็นผู้วางแผน
เออ
ในในการสร้างเสนาสนะอะไรชาปนสถานเหล่านี้
เสร็จ ครับผม
ถามผมที่ศาลาวิเศษนิยม
โอ
ผมก็บอกว่ามีหลวงพ่อพระยาศรีอาจารย์เกษมสมบูรณ์คิด้
้ โอ
ท่านผู้วางแผนจริงๆ
อืม
เก่งมาก
แสดงว่าหลวงพ่อพระราชศีลาจารย์อดีตเจ้าวาดเนี่ย
ครับ
ท่านเป็นวิปัสสนึก
ครับครับ
เป็นสถาปนิก
เก่งมากครับ
เออ
เก่งมาก
ทุกวันเรียกว่าสถาปนิก
ครับ
เออนี่
ครับ
นี่ที่สำคัญที่สุดก็คือแต่มาก็เลย ได้ฟังมาก็เลยอดใจไม่จะถามใครดีเนี่ยก็เลยนำสื่อให้ญาติโยมได้รู้
ครับ
สาธุชนทั้งหลายก็จะได้รับรู้รับฟังว่าเอ๊ วัดสังฆจายทำไมไม่เหมือนที่อื่นเขากุฏิก็เป็นปัญญา
ครับ
เสนาสนะที่เป็นศาลาบำเพ็ญกุศลเป็นศาลาทรงไทย
ครับ
เป็นศาลาทรงไทยไม่มีปัญญาสักหลังพระโบสถก็เป็นทรงไทย นะเป็นทรงไทยซึ่งที่อื่นก็จะผสมกัน ปนเปว่าพุทธวาสเขตทวาส
ครับ
ของวัดสังฆจายแยก
นี่ แยกเป็นส่วนมาเลยครับผม
ครับ
ในเขตทั้งในเขตพุทธาวาสเขตสังฆคาวาสเนี่ย
ครับผม
เรามีทั้งหมดยี่สิบสี่ไร่
โอ้
ยี่สิบสี่ไร่นะครับไม่น้อยนะครับ
ครับ ไม่รวมไปที่ถนนกินไปว่างั้นเถอะ
และยิ่งกว่านั้นครับผมเมื่อสมัยก่อนนี้ยังไม่มีถนนตัดมา
โอ
ไว้ฝั่งกงเขาเรียกว่าหลังวัดแต่สมัยนี้เป็นหน้าวัดนะฮะ
้ ครับ <laughs> ครับ
ที่นั้นเรายังมีที่ธรณีสงฆ์อีกสิบสอง้ไร่
โอ โอ้
สิบสองไร่
ครับ
แต่โดนตัดถนนไปบ้างก็คงเข้าไปทิ้ง
ตัดถนนก็ถือว่าเวรคืนโดยอัตโนมัติ
โดยอัตโนมัติครับ
ได้ใช้เป็นสาธารณประโยชน์ร่วมกัน
และก็อยากจะเสริมอย่างก็คือว่าถนนซอยวัดสังข์กระจายเกิดขึ้นได้โดย
ครับ พระ
ราชศีลาจารย์เกษมสมบูรณ์
โอ้โหเจ้าวาดตรงนี้
ครับผม
อืม
ในสมัยท่านยังเป็นพระอริยศีลาจารย์อยู่ครั้บผม
โอ ร่วมกับญาติโยมชาวบางลำเจียก
โลกอาจารย์โยมขอบิณฑบาตพื้นที่
โอ้
ขอบิณฑบาตพื้นที่
ไอ้ที่ไปโค้งๆนี่แสดงว่าเขาไม่ให้
เขาไม่ให้เพราะมันมีต้นทุเรียนฝางมันหนึ่งต้น
โอ้ต้นทุเรียนขวาง
ครับผมนี่เรื่องจริง
โอ้เอาเอา
หัวมุมนั่นนะครับ
ซอยวัดสังฆจายก็เลยโค้งไปโค้งมา
โค้งไปโค้งมาและผมจำไม่ผิดในสมัยนั้นจอมพลสฤษดิ์เป็นนายกรัฐมนตรี
หลวงพ่อเอาได้ตามนี้ โอ้โห
ท่านมามาดูงาน
ข้าพเจ้า รับผิดชอบแต่ผู้เดียว
ครับพระเจ้าผม
โอ้
ครับท่านมาชื่นชมงาน
โอ
มาต้อนนั้นผมจำได้ว่ากำลังยังไม่ยังไม่ได้ทำอะไรมีแต่โรยแกลบเกิบอะไรดำๆจอมพ้ลสฤษดิ์มาชม
โอ โอ้โห
ครับ
นี่ นี่แรงสร้างทุกวันนี้คนย้อนหลังไปไม่นึกถึงเสาเข็ม
ครับไม่นึก
นะคุณโยมไม่นึกถึงเสาเข็มที่เขาลงไปหลักแรก
ครับ ครับ
ไปนึกถึงอย่างอื่นเออนี่สิ่งสำคัญ ก็มี คนเขาเล่าเล่ามาแล้วมาก็จำจำมาอาจจะจำผิดก็ได้ ว่า หลวงพ่อพระราชศีลาจารย์เนี่ยถึงขนาดเสียสละ
ครับใช่
พื้นที่ขายนาขายไร่ช่วยสร้างพระอุโบสถจริงงั้นไหม
ถูก จริงครับจริงครับผม
โอ
ท่านเป็นม้รดกส่วนหนึ่งท่าน ท่านเป็นพี่ชายของพลโทยุทธสมบูรณ์อดีตเจ้ากรมการรักษาดินแดน
ครับ ครับ
ท่านได้ก็ได้สมบัติส่วนหนึ่งที่กระทุ่มแบน
โอ
แถว้วัดหงอนไก่และปัจจุบันหรือเรียกว่าวัดลาดบำรุงนั่นแหละ
นี่ ครับ
นะครับท่านได้และได้ที่นาหรือที่สวนอะไรอีกเอาแต่เถอะ
ครับ โอ
ท่าน
้
ท่านเป็นพระจริงๆพระโดยแท้จริง
ครับผม
ไม่เอาอะไร
ครับ
ก็โทษก็จำหน่ายขายที่ที่ท่านได้เป็นมรดกนั่น
ครับโอ
เอามาสร้างเมรุชาปนสถาน
้ โอ้
มาสร้าง
ครับ
มาเสียสละจริงๆครับ
อืม งั้นทุกอย่างจึงเป็นสถาปนิก
ครับ
ก็จบมาเป็นที่สถาปนิก
ครับเฮ้
นี่สถานสถานที่จึงเป็นที่ลื่นลมใครมาก็อู้ศาลาสวยจัง
ครับผมใช่ฮะใช่ครับ
นะสีไม่ตก
ครับ
ไม่มีรกรุงรังไม่มีต้นไม้ขึ้นหลังคา
เอ่อ ผมจำได้เอ่อองคมนตรีที่อยู่วัดใหญ่ศรีสุพรรณ
โอ้
อืม เคยมางานศพถามผม
ครับ
ว่าเสนาท่านอยากจะว่า
ครับ
ใครเป็นผู้วางแผนวิหาร
วางแผนก่อสร้างออกแบบ
ถ้าบอกว่าสวยงามเหมาะสม
อ๋อ
เหมาะสม ก็หาดูยากระหว่างนั้นระหว่าง
อืมอ๋อ
ครับ
นี่คือส่วนสำคัญ
ครับ
อ๋อ อ้าวนี่ ที่เพื่อต้องการจะให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับทราบทางสถานีวิทยุ ที บี ซี ของ เจ้าพระคุณสมเด็จเจ้าเจ้าคณะใหญ่หนกลางวัดพิชยญาติการาม ในการนำเผยแผ่ ให้สาธุชนทั้งหลายได้รับทราบ
ผมขอ
ว่ากิจกรรมของวัดสังฆจายเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะมีสิ่งดีๆทั้งสี่อย่างดังที่ว่านี้มีมากมายหลายอย่างนะคุณโยมวิยาวัจกรก็ได้นำเสนอให้ ท่านผู้ชมได้รับฟังแล้ว
เออผมขออนุญาตเสริมสักนิดนะครับผมที่ว่ามีความสำคัญของวัดสังฆจายอย่างยิ่งยวดนั่นก็คือ
ครับ ครับ
มีอยู่ปีหนึ่งกับผมย้อนหลังไปอดีต
ครับ
สมัยสมเด็จพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด
โอ้
เคยทรงเสด็จมาถวายผ้ากฐิน
โอ้ถวายผ้าพระกฐิน
นะครับ ณที่วัดสังฆจายนี้ด้วยครับผม
โอ้แสดงว่าเสด็จทางชลมาร
สชนมามาขึ้นที่หน้าวัดสังฆจายครับ
โอ้แสดงว่า
เดินจากหน้าวัดถนนหน้าวัด
ครับผม
มาที่พระอุโบสถนี้
โอ้
และเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ทำการไปสังขรณ์พระอุโบสถเสร็จก็ยกช่อฟ้า
อ๋อ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เสด็จ
ได้ทรงเสด็จมาเป็นองค์ประธาน
อ๋อ
ทรงยกช่อฟ้าณวัดสังฆจายนี้ด้วย
ครับ โอ้
ครับผมยังได้ยังได้ทรงปลูกต้นจันทร์ไว้หนึ่งคู่ที่หน้าพระอุโบสถด้วย
ยังอยู่ทุกวันนี้ยังอยู่นี่นี่สิ่งสิ่งที่สำคัญ
ยังอยู่ทุกวันนี้ครับ ครับผม ครับ
และสิ่งที่คุณโยมไปที่ไหนเขาก็ได้รับชมทั้งคุณโยมวยาวัจกรแล้วก็ชมวัดสังฆจายหมายถึงเจ้าวาดวัดสังฆจายดูแลดีเนี่ย ก็คือเรื่องความสะอาดเป็นหลัก
ครับครับผม
คุณโยมมีความคิดอย่างไรว่าที่อื่นทำไมเขาไม่เหมือนกับเรา
ก็ดังนี้ก็อาจจะเป็นมาตั้งเท้าแต่เดิมตั้งแต่สมัยพระอริยศรีราจารย์วันเท้าที่ผมทราบมาเหมือนกันว่า
ครับ ครับผมเอาย้อนแค่ตรงนั้นเกินอย่างนั้นเราไม่รู้
ย้อนเช้าขึ้นมาเนี่ยท่านจะมีโทษมีตะหลิวอันหนึ่งแล้วก็มีถังอะไรท่านคอยแชะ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 อะไรมูลสุนัขอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ โอ้ ครับครับ
ตามถนนหนทางอะไรต่ออะไรอย่างนี้
โอ้
ครับเราก็รักษาอันนี้อยู่พยายามให้ดีที่สุดนะแต่มันก็ อาจจะมีหลงหูหลงตาไปบ้าง
อ๋อ
นะปัจจุบันนี้นะครับตามกาลเวลาครับผม
ครับครับ อ๋อตามความเจริญ
ครับ
เออ นั่นแหละสิ่งที่อาตมาภาพภูมิใจก็คือว่า วัดสังฆจายเนี่ย เด่น แล้วก็ ดีกว่าหลายๆแห่งก็เนื่องจากว่า มีคำชมไว้ในโบราณโบราณในตำราแม้แต่สุนทรภู่
ครับ
บอกวัดสังฆจายเนี่ยไม่มีคำว่า เศร้าหมอง มีแต่เจิดจ้า
ครับ
จรัสแจ่มแจ้ง ก็หมายความว่า สีเสนาสนะไม่มีคำว่าเศร้าหมอง
ครับ
กุฏิ ศาลาการประเรียน จะวิ่งผ่านไปทางด้านคลองบางกอกใหญ่
ครับ ครับ
ณ ปัจจุบันนี้ก็จะมองเห็นไม่มี
ครับ
กระเบื้องหลุดมาหลุดพังเพไม่มีแม้แต่สมัยนั้นก็ไม่มีณ ปัจจุบันนี้ก็เหมือนกัน
ครับผมอันนี้ผมก็จะเมื่อจะทางคุณพูดอย่างนี้ผมอยากจะเสริมนิดหนึ่ง
นี่ดังที่เขาชมมา เอาเลย
ว่าที่ประตูใหญ่ที่เราเข้ามาที่วัดสังกระจายนี้ซุ้มเนี่ย
ซุ้มประตู ครับ ครับ
เกิดขึ้นได้เพราะอะไร
โอ้
จะ โดยคุณสมพงษ์ชาวประดิษฐ์คุณแม่สมชื่อท่านถึงแก่กรรมครับ
อ๋อตระกูลชาวประดิษฐ์เออ
หลวงพ่ออริยศรีราจารย์เกษมสมบูรณ์เราไปรดน้ำศพ
อ๋อ
ก็ถามหลวงพ่อคำหนึ่งว่า
ว่า
หลวงพ่อล่ะหลังพระวิหารทำไมไม่สร้างทำอะไรหลวงพ่อก็บอกว่า
ครับ
อาตมายังไม่มีทุนทรัพย์
โอ
ถ้า
้
ถ้าอย่างนั้นกับผมขอประวารณาว่าผมจะสร้างซุ้มประตู
โอ้
ถวายให้แก่ อุทิศส่วนกุศลให้แก่คุณแม่ของพ่อผม
โอ
หลวงพ่อ้ก็รับสาธุถามว่าเหตุผลอะไรที่ท่าน สมพงษ์มาสร้าง ซุ้มประตูให้กับสังฆจายแกบอกไว้สองนัยยะ
ครับ ครับผม
นัยยะที่หนึ่งก็คือผมเป็นเด็กเคยมาเล่นวิ่งเล่นเด็กอยู่ในวัดสังฆจายป้ระเด็นที่สองที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือว่าผมเห็นว่าวัดสังฆจายนี้
โอ
ผู้ใดใครก็ตามมาสร้างอะไรต่ออะไรแล้วรักษาอนุรักษ์ไว้ได้ดี
โอ้
สีสีสันไม่หลอง
หลวงพ่อเจ้าวาดแต่ละองค์ท่านดูแล
ครับผมท่านอย่างที่ท่านเจ้าคุณว่า
เอาใจใส่ โอ
นะครับถ้ายกตัวอย่างบางวัดแต่ผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อ
้ ครับดูแล
ว่าสร้างไปแล้วก็ศาลาจะตกเทลงน้ำอะไรทำนองนี้
ครับ เอ
นะครับผมนี่เป็นจุดหนึ่ง
โอ้
ที่เราใครมาทำแล้วเราอนุรักษ์สัมปทาไว้
ดึง ดึงศรัทธาญาติโยมให้ดูแลเสนาสนะได้ต่อเนื่อง
ครับ ถูกต้อง ครับผมให้เพิ่มศรัทธาต่อเนื่อง
อ๋อ ครับนี่จึงเป็นสถานที่ที่น่ารื่นรม
ครับผม
ใครมาก็ชม ใครมาก็อยากจะมาอีกมาอีก
ใช่ บางคนได้ยินแต่ชื่อวัดแต่ไม่เคยมา
นะ อ่าโอ้
ก็มี อ่าครับ
นี่ที่ส่วนสำคัญที่สุดเอาขอเจริญพรส่วนที่เป็นประวัติหรือว่าเป็นเรื่องสถานที่สถานที่ดีสถานที่รื่นรมใครมาก็ชื่นชมยินดี เมื่อกล่าวถึงกิจกรรม ในส่วนของการเผยแผ่พุทธศาสนา และการส่งเสริมการศึกษาของวัดสังฆจายเนี่ยอาตมาภาพ ได้รับผิดชอบโดยพระเดชพระคุณพ่อเจ้าวาดเป็นผู้สั่งให้ปฏิบัติ ได้ เสริมสร้างกิจกรรมสำคัญสำคัญ ญาติโยมสาธุชนทุกคนก็คงจะได้รับทราบ อาจจะกล่าวถึงกิจกรรมหลักเบื้องต้นก็คือกิจกรรมบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนก็คือเกิดขึ้นในเดือนเมษาณเวลานี้ เริ่มต้นตั้งแต่ปีสองเก้าใช่ไหมคุณโยม
ใช่ครับ
สองเก้า ณปัจจุบันนี้เป็นปี
ครับสองเก้า เป็นปีที่
สองห้าห้าหกก็เป็นรุ่นที่ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
ไปหยุดอยู่ปีหนึ่งคือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
ครับ
ปีที่พระเดชพระคุณพ่อพระราชศีลาจารย์มรณภาพ พวกเราต้องหยุดทำงานถวายความ
เคารพ
เคารพ ซึ่งอดีตเจ้าวาดท่านมีความสำคัญต่อวัดสังฆจายมากเริ่มให้มีการจัดกิจกรรมโครงการบวชเณรภาคฤดูร้อน นั่นถือว่าเป็นยุคเริ่มแรก ในการจัดกิจกรรมสำคัญสำคัญนี้ เริ่มแรกจะต้องใช้กำลังคนผู้เสียสละอย่างมาก เสียสละเบื้องต้นคือพระ เสียสละที่สองคือญาติโยม คนที่เกี่ยวข้องกับวัดโดยเฉพาะคุณโยมที่สำคัญคือไวยาวัจกร คุณเทาคุณโยมที่อยู่ใกล้วัด เรียกว่าคนรักษาศีลประจำวัดแล้วก็เจ้าวาดผู้รับผิดชอบตั้งแต่สมัยพระราชศีลาจารย์นะคุณโยมนะ
ใช่ครับ
ท่านลงมาดูแลเอง เอาใจใส่ดูว่าลูกเขาจะอยู่อย่างไรนี่สำคัญมากแม่หลวงพ่อเจ้าวาดพระองค์ปัจจุบันนี้ก็เหมือนกัน ลงมาดูแลเอาใจใส่ นี่แหละกิจกรรมที่อาตมาภาพคิดว่า ถ่ายทอด แล้วก็ รับเอาลูกชาวบ้าน มาอบรมระยะเวลา แรกๆก็หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนเต็มๆ
ครับ
ตอนหลังๆมาเหลือยี่สิบวัน ยี่สิบวันเนี่ย ทั้งภาคทฤษฎีปฏิบัติ ต้องใช้กำลังคนต้องใช้จิปาถะ รวมแล้วยี่สิบแปดรุ่น ยี่สิบเจ็ดรุ่นรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ยี่สิบแปด ใช้คนไป เรียกว่าสำเร็จโครงการไปเกินกว่าพันคนคุณโยมเพราะ
ครับ
โครงการแต่ละโครงการแต่ละปีร้อยรูป
ครับ
ถัวเฉลี่ยแล้วร้อยรูป ไม่เกินไม่ขาดกว่านั้นนี่คือส่วนสำคัญโครงการแรกในปีนี้ก็จัดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนขึ้นเช่นเดียวกันโดยพระเดชพระคุณพระเจ้าวาด ผู้อำนวยการโครงการ ได้ จัดกำหนดไว้ว่าเป็นวันที่หก หลังจากเสร็จงานประจำปีเฉลิมฉลอง
วันที่ห้าเมษายน ครับ
คือเริ่มสามสิบมีนางานประจำปีเฉลิมฉลอง หลวงพ่อพระสังฆจายวัดสังฆจายเนี่ยเริ่มสามสิบจบที่ห้าเมษาเจ็ดวันเจ็ดคืนเฉลิมฉลองกันเรียบร้อยแล้วเริ่มกิจกรรมต่อเป็นกิจกรรม
ห้าเมษาห้าเมษา ครับ เออ
บรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน
ผมอยากจะถามเมื่อบวชสามเณรภาคฤดูร้อนแล้วเนี่ยนอกจากภาคทฤษฎีภาคอบรมอะไรภายในวัดแล้วนะ
ครับ ครับผม
ยังมีกิจกรรมนอกวัดบ้างไหมครับ
โอ้กิจกรรมนอกวัดนี่ที่สำคัญ
ฮะ โอ้
ที่ถือว่าต่อเนื่องกัน
โอ้
เราตามไปอบรมตามโรงเรียนต่างๆเรียกว่าค่ายพุทธบุตรคุณโยมตอนนี้นะวัดสังฆจายเนี่ยมีกิจกรรมมีพระเณรที่มีความรู้ความสามารถเป็นกำลังของพระศาสนาสามชุดด้วยกันชุดใหญ่ๆชุดแรกก็เป็นชุดของพระครูประหลัดบัณฑิตคุณโยม
โอ้ ครับ
เก่งมากองค์นี้
ครับ
ยอมรับว่าเก่งเป็นอินเตอร์ใช่แล้ว
โอ้
นะเป็นอินเตอร์ใช่แล้วชุดที่สองเป็นของชุดของท่านพระพระมหาช่วงชุติมันตี
ครับ โอ้
นั่นอยู่คณะหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
นั่นก็ออกกิจกรรมค่ายพุทธบุตร
ครับ
แทบจะไม่ได้อยู่วัดเลย
แล้วต่างจังหวัดเคยไป
ต่างจังหวัดไปอบรมนักเรียนทั้งหมดเลยลูกศิษย์ลูกหามากมาย
จังหวัด ตาม
แต่ท่านเป็นคนจังหวัดกาญจนบุรีตอนนี้ท่านก็ไปเข้าค่ายอบรมเด็ก
อ๋อ ไปการบุรีครับ
กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยให้งบประมาณในการจัดอบรมเด็กเนี่ยมาก
อืม
ดูแล
ครับผม
จัดเข้าค่ายเนี่ยสามวันสองสามวันสองคืนเนี่ยก็ให้พระดูแลเต็มที่เลยพระสังฆจายเนี่ยโทรมาอาตมาภาพก็ให้ไปรับผิดชอบทันที
อืม ครับ ครับ
ฉะนั้นโครงการค่ายพุทธบุตรพระสังฆจายเนี่ย ชุดที่สามก็เป็นชุดที่อยู่ที่วัด
อ๋อ
นะก็จัดอบรมโรงเรียนนิธิรุ่งร้อนนำมา เราก็อบรมที่วัดเลย
ก็ถ้าเป็นอย่างนี้ไอ้การค่าใช้จ่ายหรือไอ้การดูแลสามเณรภาคฤดูร้อนดังกล่าวแล้วก็ต้องมีการเอ่ออะไรใช้จ่ายได้ด้านโทษ
ขอ ขอบริจาคจาก
โอ้
ส่วนราชการบ้าง
โอ้
นะจากส่วนราชการเป็นหลักแล้วก็ญาติโยมสาธุชน
ครับผม
ร่วมบริจาคศรัทธาบางปีมีเงินเหลือเป็นแสน
โอ้สาโอ้
ณปัจจุบันนี้
ครับผม
กองทุนบรรพชาสามเณรพระร้อนมีล้านกว่า
โอ้ไม่โอ้
หนึ่งล้านหกแสนถ้าจำไม่ผิด
ครับ
บัญชีปีที่แล้วนะ
ครับ
มีเงินก็หนึ่งล้านก็หกหมื่นกว่ามาถึงหกแสนหนึ่งล้านกับหกหมื่น
เออ
นะก็ฝากในชื่อของกองทุนบรรพชาสามเณรโดยเจ้าวาด
กองทุนบรรพชาเออ ครับผม
ท่านรับผิดชอบอยู่
ครับ
นั่นก็คือกองทุนที่ยังไม่ได้เบิก
ครับ
เอามาทำอะไรทั้งสิ้น นะคือมันสำเร็จรุ่ร่วงไปดีเอาละกิจกรรมก็คงจะ
ครับ
เด่นๆเพียงเพียงเท่านี้
ครับ
ก็เดี๋ยวก็จะได้พบกับรายการ บุคคลดีเด่น
แล้วโทษเหรอแต่นี่แล้วแถวที่วัดนี่บางคนก็ผมได้คงถามที่วัดมีอบรมด้านวิปัสสนาด้านจิตใจแต่อะไรไหมพอก็ถามอยู่ผมเสม้อ
โอ นี่ลืมไป
ครับ
การ